สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันวันที่หกมิถุนาหกแปดจ้า คลิปนี้เนาะค่ะ เป็นตัวเลขมาดามสวีเดนจ้าคุณแม่ทั้งสวีเดนเพิ่นส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาฝากพี่ตอนน้อง เป็นแนวทางเด้อค่ะ ผู้ใดได้พลาดเนาะค่ะคลิปก่อนหน้านั้นแต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นหลุดพี่น้องคะแต่เลขวิ่งบนเขาทั้งบนทั้งเขาทั้งสองตัวเลยค่ะทั้งหลักร้อยหลักสิบสามกับหากอดคอกันมาแต่สองมาพ่วงไทยหลุดคือหลักหน่วยเพิ่น จ้ะ หลักหน่วยเพิ่นไปอยู่หลักร้อยกับหลักสิบ จ้ะกะประมาณนี้แต่ว่าเลขล่างนี่เพิ่นบ่ถนัดเพิ่นให้มาซื่อๆกะคือหลุดเลยค่ะเลขล่างเพิ่นก็คือเขาไปที่ชุดบน ประมาณนี้จ้ะก็ถือว่าผู้ใดสายแลนสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะจับตาที่เลขวิ่งเนาะค่ะบนอย่างเดียวแข็งๆงวดนี้เพิ่นก็ให้มาบนอย่างเดียวแล้วพี่น้อง จ้ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจฝากกดไลค์กดแชร์หรือผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะอยากวางในช่อง สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนทัก ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code เนาะค่ะทักทาย ได้จ้ะ ย้ำเหมือนเดิมทุกคลิป ทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทางจ้า ในคลิปนี้ล่ะจ้ะเป็น ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวเด้อค่ะ สูตรหวยแม่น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 ๆกะนำมาแบ่งปันกันได้ หรือผู้ใดฝันได้แดงจึงกึ่งก็สามารถแบ่งปันกันได้จ้ะ อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน กะเลยไข้จ่อยจ้ะเสียงก็จะแปลกๆแน่เพราะว่า บ่สบายพี่น้อง เจ็บคอเป็นหวัดเป็นไข้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ค่ะเมื่อวานเมื่อก่อนนี้แต่ว่าฝนบ่ตก ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะสุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดจ้ะ เอาค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าทางมาดามสวีเดนเนี่ยคุณแม่เพิ่นส่งตัวเลขมาตัวใดเนาะค่ะมาฝากพี่ตอนน้องฟังให้จบฟังให้เข้าใจพร้อมเนาะค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมจ้ะนี่ เพิ่นส่งมาเมื่อวานนี่จ้ะ ตามนี้เลยจ้ะ งวดนี้เด้อค่ะสิบหกมิถุนาหกแปด เพิ่นส่งมาแบบนี้เลยจ้ะ บนเด้อค่ะหลักสิบเนาะค่ะเพิ่นให้มามีห้ามีเจ็ดมีแปด หลักหน่วยนี่เพิ่นให้มาเก้ากับหนึ่งเด้อจ้ะวิ่งบนเก้ากับหนึ่ง เป็นแค่ชุดบนเด้อจ้ะ ก็เลยให้เพิ่นจับคู่ให้ก็บอกกันละค่ะว่าให้จับคู่ให้แน่เพิ่นก็เลยจับคู่ให้ก็ตามนี้เลยค่ะตามหลักที่เพิ่นให้มาจ้ะ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่งก็ยังวิ่งบนเหมือนเดิมไปที่เก้ากับหนึ่ง เป็นเฉพาะชุดบนค่ะงวดนี้เพิ่นปล่อยชุดบนมาฝากพี่ตอนน้องให้พิจารณาจอบซ้อมขันผู้ใดเด็ดๆดีๆดังๆ หรือผู้ใดเลขวิ่งแม่นๆบนนี่ มาจับใส่ของทั้งคุณแม่สวีเดนได้เลย ค่ะกะถือว่าที่เพิ่นปล่อยมาเดินดีตลอดเด้อค่ะเลขวิ่งกะเดินดี แต่ว่าบางงวดก็ให้บนออกล่างแต่ว่าของแม่นี่ ของมาดามสวีเดนเป็นตัวเลขชุดบนเด้อค่ะ บนอย่างเดียว ซื้อง่ายจ้ะตรงๆไม่ต้องกลับแต่ว่าสาบนาวาซื้อกลับใบแน่นิดหน่อยก็ยังดีค่ะต่อยไว้พอได้ทุนคืนเนาะค่ะเอาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเดี๋ยวใส่เบิ่งจ้ะ สำหรับตัวเลข มาดามสวีเดนเนาะค่ะคุณแม่สวีเดนเฮานี่ล่ะจ้ะ แม่เพิ่นให้วิ่งเนาะค่ะอันนี้เป็นชุดบนอย่างเดียวเด้อ เอฟ ซี จ้ะเป็นแค่ชุดบนอย่างเดียวเลขบนเท่านั้นจ้ะ สิบหกมิถุนาหกแปดวิ่งไปที่เก้ากับหนึ่ง สูสีกันเลยค่ะทั้งเก้าทั้งหนึ่งจ้ะ หลักสิบเพิ่นให้มาคือห้าเจ็ดแปด หลักหน่วยเพิ่นให้มาเก้ากับหนึ่ง จับเอาอยู่นี่แหละจ้ะสาบนาให้เพิ่นจับให้เพิ่นจับให้ก็มีประมาณห้าเก้า ห้าหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแปดเก้า ค่ะเลขเพิ่นก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้เบิ่งสถิติงวดเก่าพร้อม สิได้ตัดสินใจถูกจ้ะ งวดก่อนนี่เพิ่นให้เลขล่างมานำเนาะ ค่ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ได้ให้เลขล่างมาเด้อค่ะ เฉพาะเลขบนอย่างเดียว คุณแม่ ทั้งมาดามสวีเดนคุณแม่สวีเดนนี่เพิ่นมัก ซื้อเลขจ้ะเพิ่นสิเฮ็ดเองซื้อเองอยู่ตลอด ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะค่ะถ้าแม่น เอฟ ซี ผู้ใดมักก็ค่อยจัดจ้ะ ผู้ขัดก็ผ่านได้ค่ะบ่เป็นหยังเด้อค่ะสำหรับตัวเลขเพิ่นจ้ะบ่หลายหางค่ะ ตรงๆเนาะค่ะถ้าทุนบ่หลายก็จัดไปตรงๆเลยค่ะบ่ต้องกลับแต่ว่าสาบานนาว่ากลับทิ้งไว้นำแน่ค่ะเพราะว่าหยังว่าที่ อ่าค่ามันออกตัวกลับก็พอได้คืนอยู่เด้จ้ะ แต่ว่าเพิ่นปักหลักให้แล้วค่ะปกติแล้วจะออกตัวตรง ค่ะ ประหยัดต้นทุนได้หลายเด้อค่ะคันว่าซื้อตรงๆบ่ต้องกลับออกตัวตรงนี้ ค่ะ เอาอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นนำ เอฟ ซี จ้าถึงปิดกันค่ะค่ะ เอาวันนี้ใส่แคปหน้าจอจ้า แคปหน้าจอไว้จ้า คุณแม่สวีเดนเนาะค่ะทางมาดามสวีเดนไง นำตัวเลขมาฝากพี่ตอนน้อง ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ไปพิจารณาจอบซ้อม มักกะจัดหลุดจ้า ขัดกะพานเด้อค่ะ มีแนวทางก็อย่าลืมค่ะแบ่งปันทางช่องได้เนาะค่ะทาง ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code สแกนได้จ้า สำหรับทุกแนวทางเนาะค่ะมีเขามีหลุดจ้ะบ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณความฝัน เนาะค่ะทุกอย่างแล้วสาบนากะย่ำคือเก่าขึ้นอยู่กับดวงสู่ผู้สู่คนละจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮามีดวงซื้อจังได้ก็ถูกจ้ะ เอาวันนี้ออกวันจันทร์บ่แน่เด้อค่ะอาจจะเข้าข้างทางอ่าคนซื้อก็ได้ค่ะ ออกวันจันทร์ก็ถือว่ามือดีค่ะจันทร์วันที่สิบหกมิถุนายนหกแปด ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็เฮงๆปังๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินะ